สวัสดีครับ วิทยาศาสตร์คือเวทมนต์ที่จับต้องได้ ถ้าจับต้องไม่ได้นะครับไสยศาสตร์ อุปกรณ์การทดลองมีอะไร น้ำกาแฟ นะครับ จาน แล้วก็มีเทียนนะ จุดไฟก่อนนะ นะครับ เทน้ำ แล้วครอบนะครับ นะ เรารู้ว่า นะครับ อันนี้ทดลองอะไรครับ อากาศนะ ช่วยในการลุกไหม้ใช่ไหมออกซิเจนนะครับ เทียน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  สักครู่สักครู่นะครับ นะครับสักครู่ หมดลม เห็นไหมเทียนดับนะครับ ผลต่างของแรงกดอากาศใช่ไหม สังเกตนะครับ น้ำมันจะวืบเข้าไปใช่ไหมอากาศมันดันนะครับ เห็นไหม หมดละ นะครับ แรงกดอากาศอะไรอีก แรงหนืดของไหลและแรงเสียดทานของเหลวนะครับ
อากาศร้อนจะลอยตัวขึ้นสูง ทำให้เกิดรูที่ก้นแก้ว
ลมเหลว เดี๋ยวมาต่อตอนที่
พักชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจสักครู่
ต่อตอนที่2นะครับ เห็นไหม มันมีรู นะครับ มีแก้วจุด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  รอ เห็นไหมอากาศดันนะครับ น้ำในแก้วขึ้นสูง ต่อไปครับ น้ำหนักจับนะ
อ้าว
ก็
ไม่ขึ้น
วาง นะ
เปลี่ยนจากชามพลาสติกที่หนักเป็นโฟมที่เบา
เดี๋ยว
กฎของนิวตัน
รอสักครู่นะ
ผลรวมของแรงกระทำหรือ 3F เท่ากับมวลคูณความเร่งเร้า
นะครับ อันนี้นอกจากแรงดันอากาศแล้วก็จะเป็นแรงหนืดของไหลแรงเสียดทานของเหลวนะครับ แก้วมีน้ำหนักนะ โฟมก็มีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักดึงลงนะกับแรงเสียดทานอากาศที่มันดันขึ้นนะครับ เห็นไหมความร้อนลอยขึ้นมาแล้ว
ล้มเหลว ตอนที่ 3.1 การใส่แรงกด เราจะใช้แก้วกดลงไปที่โฟม สังเกตการสั่นของกล้อง กล้องจะสั่นรัวรั่นและริกรันสนั่นไหว
ไหนไว้กันดอก ทำไม มีอะไรบอกได้นะ ถึงผมไม่ได้เอาสมอแล้วผมก็ไปช่วยได้นะ
นะครับเราจะพบว่าน้ำหนักของโฟมเนี่ยมันเบา มันดึงลงเห็นไหม นะครับแต่แรงดันอากาศเนี่ยพื้นผิวข้างล่างเนี่ยนะครับมันดันสวน นะครับสรุปก่อนนะ ออกซิเจนช่วยในการเผาไหม้ นะครับ โอเคนะผลต่างของนะครับอากาศที่กดภายในแก้วกับนอกแก้ว มันก็จะดันน้ำให้ขึ้นสูง นะครับและน้ำหนักนะครับ W เท่ากับ mg นะครับเห็นไหม โอเคนะน้ำหนักของอะไรครับ โฟมที่ดึงลงกับแรงดันอากาศเห็นไหมมันก็จะนี่ได้นะครับ ต่อไปครับ ปึ๊บ โอ้ อา โอ้ โอ้ โอ้
เวทมนต์ที่ทดลองและอธิบายได้เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์